ครั้งแรกผมเลยนะพี่
สับขาหลอกตัวเอง
อย่าไปมองเลยอย่าไปมองเลย
ครับผมพุ่มกับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวออฟเนี่ยเขามีความสามารถในการมองเห็นผีมาตลอดโดยมีปมว่ารับงานปราบผีเนี่ยทั้งหมดเพื่ออยากจะเก็บตังค์ไปผ่าตัดตาเพื่อจะได้ไม่ต้องเห็นผีอีกต่อไป
ผมไม่มีเงินน่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราถูกไล่ออกจากชมรมเราจะไปอยู่ไหนรุ่นพี่จูเนียร์
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะไอ้เล็กมึงจะปล่อยให้ความอดอยากความลำบากมาทำลายอุดมการณ์ของเราเหรอวะ
ผีที่ไหนเอาความจำเสื่อมกัน
ก็ฉันนี่ไงฉันจำอะไรไม่ได้ตลอดห้าปีที่ตายเลย
เป็นมุมตึกที่ใช้เก็บอุปกรณ์หักพังล้างๆรกๆจูเนียร์เดินเข้าไปอย่างมั่นใจ
เก้า ย่ออ่ะฮะนั่นแหละ ซ้ายใช่
จึ๊บ นั่น นั่นแหละ Action Action
สับขาหลอกตัวเอง
ขามันต่ำอ่ะ มันต้องมันต้องเป็นมือโดดมันมันมัน
แทงเข่าซ้ายขึ้น
อ่า ประมาณนี้ ครั้งแรกผมเลยนะพี่ เดียวหน้ามึงเฮ้ยไป อันนี้เส้นพี่นะเส้นนู้นนะ มิกดึงถอยอีกที โดผ่อนโดผ่อน
สูงมาก
มิกดึงมิกดึงมิกดึงจับถอยหลังไป อ่ะถอยหลัง
ไม่โดน
นะนะ ตอนนี้ดูไปก็หล่อไป หล่อไปตอนแรกไม่ได้อย่างนี้สอง สาม สี่ หยุดนะไม่ได้นะแต่ภาพที่หนึ่งมามันเริ่มมาอย่างนี้ เนี่ย